กินข้าวเยอะเหรอ
เพราะวันนี้รับประทานอาหารเยอะแยะมากมายเพราะว่าต้องลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วน
ใช่ดีมากค่ะ <laughs> เราจะผอมแล้ว
ใช่ กล้าตอบไปแล้ว
ตอบใครถามอะใครถาม
ถามตัวเองตอบตัวเอง
ดูตัวหลังดิ
มันบันยะบันยัง
กินใหญ่เลยอ่ะนี่ เงียบหลับขยับ
ขยับ ริ
เงียบหลับขยับอะไร ขยับไปไหน เออขยับ อ่ะเราจะไปเชียงใหม่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปมาไปไปมามามาไปไป
อีกสองชั่ว อีกสองชั่วโมงนะ
วันนี้ก็ตื่นกันนะหกโมงเช้า
คลิปเดิมเนี่ย
หกโมงยี่สิบล้อหมุนนะจ๊ะไปขึ้นเครื่องนะจ๊ะ
สามสิบ
ยี่สิบค่ะเขาบอกเลยไม่ทันค่ะรถติดค่ะก่อนลูกโอ้ยแล้วหนูหอมพี่ไรอันยังหอมพี่ไรอันด้วยหนูหอมก็ด้วยสิหนูคิดว่าอาคิส
ใครป้าดาวอยู่ไหนเนี่ย อ่า ธรรมดาได้ธรรมดาได้
กลับมา
ฟัง
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบังไฟไฟคนมันตกใช่ไหมใช่ไหม โอเค
หอมแก้มก่อนพี่ไรอันหอมแก้มก่อนลูกโอ้ยแล้วหนูหอมพี่ไรอันยังหอมพี่ไรอันด้วยหนูหอมก็ด้วยสิหนูคิดว่าอาคิส
ใครป้าดาวอยู่ไหนเนี่ย อ่า ธรรมดาได้ธรรมดาได้
กลับมา
ฟัง
คิดเยอะ
คลิปเก่าคลิปใหม่ น่ารัก
ก็ต้องอ้วก
คนที่รู้ไม่จริง ก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มักเธอชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร มีเธอคนเดียวใน ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง ก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มักเธอชอบให้ชอบ
อะไรต่อนะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แล้ว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง จึง มองโลกนา แทบขาด ใจ